พร้อมที่จะรับฟังหรือยัง
พร้อมครับ
ทำไมวันนี้เต้ยกลับมา คิดว่า
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยอะครับ วันนี้ ถ้าเขามา เขาจะอยู่ข้างใน อยากเจอเขาไหม
ยากครับ
รายการอีเต้ยอีจันขอชี้แจงให้ชัดเจนว่า ซีรีส์ความหวังคนคุกเราไม่มีเจตนาในการสร้างความสงสารหรือเรียกร้องความเห็นใจให้กับผู้ต้องขังและเราไม่ได้มองว่านักโทษคือเหยื่อของสังคม แต่เราเชื่อว่าในความผิดพลาดของใครคนหนึ่งยังมีบทเรียนที่คนทั้งสังคมสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อสนับสนุนให้ใครผิดซ้ำแต่เพื่อเตือนใจและสะท้อนผลลัพธ์ของการกระทำโดยเฉพาะสำหรับเยาวชนหรือใครก็ตามที่กำลังลังเลในเส้นทางชีวิตเราอยากให้เห็นชัดเจนว่าการกระทำผิดกฎหมายมีราคาที่ต้องจ่าย และบางครั้งราคานั้นก็คือการเสียคนที่เรารักไปตลอดชีวิต เราเข้าใจและเคารพทุกความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียหายรวมถึงครอบครัวของผู้กระทำผิดที่อาจไม่ได้เลือกให้ชีวิตมาเป็นแบบนี้ ทุกการตัดสินใจของทีมงานยึดหลักความยินยอมและความปลอดภัยของทุกฝ่ายเป็นสำคัญ เราเพียงขอทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดอีกมุมของความจริงในสังคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนช.แฟรงค์นักโทษคดียาเสพติด ผู้ที่ฝากความหวังให้อีเต้ยอีจันช่วยตามหาแม่ที่พลัดพรากให้ ซึ่งที่ผ่านมาเขาบอกเคยไปตามหาแม่ด้วยตัวเองแล้วครับแต่ครั้งนั้นต้องเจอกับความผิดหวังที่เลี่ยงไม่ได้เพราะจุดที่แม่เคยอยู่เหลือแค่เศษซากของความว่างเปล่าเท่านั้น จนวันนี้อีเต้ยอีจันได้รับฟังเรื่องราวและรับภารกิจตามหาแม่ให้เขาการกลับมาในวันนี้จึงเป็นการนำคำตอบมาให้ถึงลูกชายแล้วครับ วันนี้กลับเข้ามาพร้อมกับความหวังคำตอบของความหวังที่ฝากไปพูดแบบนี้ดีกว่าเนาะ ไปตามหาคุณแม่มาให้แล้วนะครับ
ครับ
ตื่นเต้นกับคำตอบไหม เราคิดหรือเดาไว้ไหมครับว่า คุณแม่จะเป็นตายร้ายดียังไง หรือ ตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยไม่ได้ติดต่อกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้ติดต่อเลยครับ
เคยเห็นหน้ากันไหมนะ
เคย เคยอยู่ครับเคยตอนก่อนที่เขาจะไปเคยเห็นนะอยู่
ตอนอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ผม5 ขวบน้องน่าจะ3 ขวบได้ครับ
โอ้ ตอนเด็กแค่นั้นเลย
ครับผม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
35แล้วครับ
35ก็30 ปีเลยนะ
ครับ ตอนนั้นน้องน่าจะ3 ขวบครับ
ครับผมไปตามหาคุณแม่มาให้ละ วันนั้นได้วาดแผนที่ให้เต้ยอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนั้นวาดแผนที่ให้เต้ยรู้สึกไงบ้าง
ใจเต้นครับ
ใจเต้นทำไมใจเต้น
ก็ยังมีความหวังนิดหน่อยครับ
เต้ยอะไปงมอยู่นานมากเลยก่อนที่จะขอให้พี่แฟรงค์เขียนแผนที่ให้ไปงมอยู่ว่าบ้านตรงไหน ไม่เจอบ้านร้างตรงไหนไปถามคนแถวนั้นบ้านร้าง
ว่ามันรื้อไปแล้วตรงนั้นนะครับ
บ้านมันรื้อไปแล้วตอนเราไปเจอมันรื้อไปแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชาวบ้านชี้ให้เต้ยใหญ่เลยบ้านนี้ก็บ้านร้างบ้านโน้นก็บ้านร้างซอยนี้ก็บ้านร้างก็มีขนาดกำนันก็ยังไม่คุ้นชื่ออะไรบ้างนะแม่ชื่อ
ขึ้น
เล่นชื่อ
ครับ
นามสกุล
เราก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้คุณยาย
ยายหนียายอะไรเนี่ยครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะเคยเห็นหน้ายายไหม
ครับ จำไม่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้แล้วไปถามหายาย บ้านอยู่แถวแถววัดบ้านสร้างเป็นบ้านร้าง ไม่มีเลย จนกระทั่งโอเค ให้พี่แฟรงค์เขียนแผนที่ให้ดีกว่าว่าจุดที่เคยไปคือตรงไหนกันแน่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
พอไป พอเขียนมาปุ๊บไปถูกเลยไปซอยนั้นแต่ไม่เจอใครเลยไปจนสุดซอยไม่มีบ้านร้างหรือว่าบ้านที่ถูกรื้อไปเลยไม่มีช่องว่างตรงนั้นเลยอ่ะเป็นบ้านคนเรียงกันไปหมดเลยก็เลยไปถามจากชาวบ้านคนหนึ่ง ชาวบ้านคนนี้เขาชื่อพี่หมวย เขาออกมาหาเต้ยก็เลยได้คุยกันไปคุยกันมาปรากฏว่า จุดบ้านพี่หมวยนั่นแหละ คือบ้านที่ปลูกขึ้นมา
ปลูกขึ้นใหม่
แทนบ้านร้างตรงนั้นไป พี่หมวยเป็นมือที่3หมายถึงว่าเป็นบ้านหลังที่3ที่มาอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
แต่ก่อนนี้มันเป็นบ้านของ คุณยายพี่อ่ะเป็นบ้านของ
ครับ
พอรื้อไปมีทางเจ้าหน้าที่เทศบาลมั้งมาซื้อที่ต่อพอมาซื้อที่ต่อปุ๊บเขาก็ขายให้กับพี่หมวย พี่หมวยก็รับมาพี่หมวยก็ไม่รู้เลยใช่ไหม พี่หมวยอ่ะรู้จักเหมือนเป็นนายจ้างหรืออะไรสักอย่างนี่แหละที่รู้จักกับญาติที่รู้จักกับญาติตรงข้ามบ้านแม่พี่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
เขาชื่อพี่เปิ้ลมะพี่เปิ้ลก็อ๋อรู้อะไรอย่างเงี้ยรู้จักอยู่แล้วก็คุณยายในซอยตรงนั้นน่ะ ก็รู้จักอยู่เขาบอกว่าชื่อยายทินเขาย้ายกันพาไปอยู่นครปฐมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าจุดไหน
อ่า
พอได้คุยกับพี่เปิ้ลที่เป็นญาติหรือว่าเป็นเจ้านายอะไรสักอย่างกับ คนตรงข้ามบ้านแม่พี่นะเขาก็บอกว่าใช่ใช่เขาย้ายกันมาอยู่นครปฐมอยู่ใกล้กันนี่แหละ
ครับ
อยู่พี่เขาก็พี่เขาอยู่กรุงเทพแต่ว่าญาติเขาอยู่นครปฐมเขาก็ประสานให้เต้ยวันก็แล้ว2 วันก็แล้ว ไม่มีติดต่อมาเลยพี่เปิ้ลเนี่ยพยายามติดต่อ ไปหาน้องสาวเขาแต่ว่า เขาก็ไม่รับแล้วก็ไม่โทรกลับด้วยไม่รู้ว่าอาจจะมี ปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะพี่เปิ้ลก็บอกทิ้งท้ายกับเต้ยไว้ว่าหรือว่าเขาอาจจะไม่อยากให้ยุ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ feedback กลับมาเลยอะไรเงี้ยฮะ ตอนนี้ความรู้สึกเป็นไง
ก็ ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ตื่นเต้นทำไมน้ำตาคลอ
ก็อยากเจอเขาเฉย
อยากเจอเขาเฉยๆแล้วเล่าต่อให้ฟัง หลังจากที่เต้ยติดต่อไอ้น้องสาวของพี่เปิ้ลไม่ได้ใช่ไหม ก็ไปหายายแอด ยายแอดนี่เหมือนจะเป็นรู้จักกันอะไรเงี้ยรู้จักกันกับครอบครัวพี่อ่ะให้ไปถามตรงนั้นวัดลำลูกบัวที่นครปฐมใช่ พอไปตรงนั้นปุ๊บตามหาสักพักหนึ่งก็ตามหาบ้านยายแอดไม่ยากเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นรู้จัก พอไปถามยายแอดยายแอดก็บอกรู้จัก ยายหรือยายนี่แหละ
ครับ
แต่ทีเนี้ยไม่คุ้นลูกสาวที่ชื่อหรือชื่อเลยรู้แค่ว่ายายหรือยายเนี่ยเขามีลูกสาวชื่อ กับชื่อ
ใช่ครับ
เอาเรารู้ใช่ไหม
รู้ครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งน่าจะคนสุดท้องผมไม่รู้ชื่ออะไร
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่คุ้นเลยลูกสาวชื่อ เนี่ย
ครับ
คือใครอะไรเขาอยู่กับลูกสาว2 คน 3 คนแค่นั้น เขาก็เลยให้เต้ยเนี่ยเข้าไปถามในซอยข้างๆบ้านเขาอะนะ พอไปถามปุ๊บ ดันไปถามชาวบ้านถูกบ้านพอดียายรู้จักยาย ไหมที่มีลูกชื่ออะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าเป็นบ้านนั้นพอดี แม่รู้จักบ้านยายไหมครับ ยาย ที่มีลูกชื่อพี่กับพี่อะ บ้านใคร บ้านไหนหลังนี้อ้าวโอเคโอเคครับ เต้ยก็เลยถามหาแม่ เขาจำพี่แฟรงค์ได้ด้วย
ครับ
สุดท้ายก็ได้คุยกันกับคุณยายเขาก็บอกว่าเนี่ย เขาไปกับแฟนใหม่ และติดต่อไม่ได้เลยไม่รู้หายไปไหนเป็นตายร้ายดียังไงอะไรเงี้ยไม่ติดต่อกลับมาหาทางนี้เลยเป็นสิบสิบปี รู้สึกยังไงบ้าง เนี่ยตอนนี้ตามไปเจอครอบครัวพี่แฟรงค์ละ
ครับ
คำถามที่มีเพียงความเงียบเป็นคำตอบพร้อมกับน้ำตาที่เอ่อล้นไม่อาจบอกได้เลยว่าในใจของนช.แฟรงค์ตอนนี้รู้สึกยังไงเมื่อได้ยินเรื่องราวของแม่ที่เฝ้ารอมาทั้งชีวิตนะครับ เต้ก็เลยคุยกับคุณยายว่า ถ้าแม่เขามาไม่ได้ ไปหาหลานไหมเพราะว่าจำหลานได้อะไรเงี้ยอยากเจอคุณยายไหมเรา
ใช่ครับ
หลังจากที่ คุยกับคุณยาย ได้ชื่อคุณยายมา ในที่สุดก็ได้เบาะแสคุณแม่วันนี้ ถ้าเขามา เขาจะอยู่ข้างใน อยากเจอเขาไหม
ยากครับ
ตอนนี้ความรู้สึกเป็นไง
บอกไม่ถูกครับ
ตื่นเต้น
ครับ
เข้าไปดูกัน เชิญได้เลย อันนี้ใครรู้ไหม
แม่บอกครับ
พอเช็คแล้วอ่ะจากชื่อคุณยายใช่ไหม ก็ได้ชื่อคุณแม่มา
ใช่ครับ
ก็พบว่าเขาไปอยู่ที่สมุทรสาคร ไปมีแฟนอยู่ที่นั่น
ครับ ครับ
แล้วก็ประมาณ ปี 2550 กว่าๆนะ เขาเสียชีวิต
ทำอะไรเงี้ยคือท่านก็จะดูแลเราตลอด คือเราจะ ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเขาจะพาเราไปตลอด อยากได้อะไรคือเขาซื้อให้ตลอดพี่ผมอยากตามหามานานแล้วพี่แต่คือตามมันไม่มีช่องทางอะพี่ ครับ
เขาก็เลยไม่ติดต่อครอบครัวตัวเองกลับมาเลย
ครับ
ด้วยโรควัณโรคปอดพี่
ครับ
เป็นสาเหตุที่เขาไม่ติดต่อครอบครัวตัวเองเลยและไม่กลับมาหาใครเลยอะไรเงี้ย
ครับ
เสียใจด้วยนะ
ครับผม
อยากเห็นหน้าคุณยายไหม
อยากครับ
มีบทสนทนา ตอนที่ไปคุยกับคุณยาย
ครับ
มาให้ดู ไปดูด้วยกันนะ
ครับ
คำตอบในวันนี้ไม่ใช่เพียงคำตอบที่ส่งถึงนช.แฟรงค์คนเดียวเท่านั้น แต่มันยังเป็นคำตอบที่ส่งถึงคุณยายผู้รอคอยข่าวคราวของลูกสาวด้วยหัวใจที่ห่วงหาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเช่นกันครับ ไปตามหา ลูกสาวมาให้
เจอไหม
เจอ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่สมุทรสาครครับผม
เหรอ
ไปเจอชื่อเขาไปลงอยู่บ้านเจ้าบ้านที่สมุทรสาครครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวเต้ยต้องถามก่อนต้อง confirm แม่ก่อนใช่ไม่ใช่ไม่รู้เอาหน้าให้แม่ดูก่อนแม่จำหน้าลูกสาวตัวเองได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เขาไปฝากชื่อเข้าบ้านญาติของสามีอ่ะนะ
อ๋อ อ๋อ
ญาติของสามี
มันมา
แต่ไม่ได้เจอกับตัวเขาเป็นๆนะใช่คนนี้ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เสียแล้วเหรอ
แต่ว่าที่เขาไม่มาหาแม่เพราะเขาเสียชีวิตแล้วจริงๆ
เหรอ จริงเนาะ ใช่ค่ะ
ตั้งใจมาบอกเสียใจด้วยนะ
ค่ะ
เขาเป็นวัณโรคปอดครับผม
เหรอคะ
ใช่ ถึงว่าเขาไม่มาหาเนาะ
หลายปีแล้วเขาไม่มาโทรไปก็ไม่ติด
นั่นแหละอย่างที่เต้ยบอกที่เต้ยมาตามหาแม่ถูกก็เพราะว่าลูกชายของแม่แม่เล็กนั่นแหละครับผมเขาขอให้เต้ย ช่วยตามหาแม่ให้
ลูกชายอ๋อ ชื่อแฟรงค์นะ
ชื่อแฟรงค์ครับผมใช่
ยายก็ไม่เคยเจอเขาหรอกตั้งแต่เล็กเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเขาก็เอาไปนู่นเลยบ้านพ่อบ้านปู่ย่าเขาเนาะ
ครับผม
แล้วเราก็ไม่เจอกันอีกเลย แล้วแม่เขาก็ไป
แต่ว่า ครับ เขาบอกว่าเขาเคยไปตามหาแม่ที่ วัดบ้านสร้างอะครับผม
เขาเคยมาแล้วเขาเจอคนหนึ่งที่ยายอยู่ใกล้นะ เขาก็บอกยายแต่ว่า ยายไปหาเขาก็ไม่เจอแล้วเขามาก็ไม่เจอกันเงี้ย
คลาดกันไปกันมาเขาบอกว่า
เขาไม่มานี่คือเขามาที่นี่ไม่ถูกหลานน่ะ
ใช่ๆๆ
เขาจะถามคนแค่ตรงนั้น
แต่ว่าตอนนี้หลาน เดินทางผิดไปหน่อย
ค่ะ
อยู่ในเรือนจำ
อ๋อ
ค้าครับคุณยาย
อ๋อในเรือนจำเขามีครอบครัวไหม
เขามีครอบครัวครับมีลูกสาวมีอะไร
อ๋อ อ๋อ
วันนั้นนะเต้ยเข้าไปทำข่าว ที่เรือนจำอ่างทอง
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ทางผบ.เขาก็ประกาศให้เรานักโทษนะใครอยากตามหาญาติพ่อแม่พี่น้องบ้าง
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้เต้ยเข้าไปฟังความหวังจากพวกเขานะอะไรอย่างเงี้ยแม่
จ้ะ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 
เขาก็เลยฝากให้เต้ยมาช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อย
อา
ก็เลยไม่เจอคุณแม่สรุปว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
คงเสียนานแล้วเนาะ
ใช่ คุณยายอยากไปเยี่ยมหลานไหม
ก็ตอนนี้ยังไม่สะดวกเลยยายก็เลี้ยงเด็กอยู่เนี่ยแม่เขาไปทำงาน
อ๋อ ไว้ถ้าสมมุติว่าเขาพ้นโทษก็อาจจะได้มาเยี่ยมมายามกันก็ไม่รู้นะคุณยายยายสะดวกใจใช่ไหม
สะดวกจ้ะถ้าเขามา
สะดวก
ยายก็ไม่สะดวกจะไปเพราะยายก็อยู่กับเขาไง
อ๋อ
ยายก็พูดกันตรงๆไม่ค่อยนะ
ได้
ยาย
ได้
ก็เลี้ยงไป
งั้นถ้าสมมติหลานดูอยู่เนี่ยคุณยายอยากจะฝากอะไรไปถึงหลานหน่อยไหม
ฝากความคิดถึงนะจ๊ะนะยายก็ไม่มียาย <laughs> ยายก็คิดถึงเสมอนั่นแหละแต่ยายไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ
ครับ อืม
ยายก็ไปไม่ค่อยถูก
ครับผม
เพราะเขาย้ายที่กันไปย้ายที่กันมายายไปไม่ถูกค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วหลานตั้งแต่เล็กๆอ่ะคือ6 ขวบ7 ขวบอย่างเงี้ย
ได้
ไม่ได้เจอเลย
ครับผม
ค่ะ
ก็ยังอยู่ตรงนี้หมายถึงว่าถ้าสมมติหลานออกมานี่คือ
อยู่ตรงนี้ตลอด มาได้
มาได้
ตลอดเลย
อ๋อ
แล้วอยู่ตรงเนี้ย
โอเค ได้ครับคุณยาย
จ้ะ
จากความหวังของคนเพียงคนเดียวกลับกลายเป็นคำตอบให้คนอีกคนหนึ่ง นี่คงเป็นข่าวร้ายสำหรับคุณยายเมื่อได้รู้ว่าลูกสาวที่ขาดการติดต่อไปหลายปีจากไปโดยไม่ทันร่ำลา และน้ำตาของนช.แฟรงค์อย่างน้อยมันก็คงถูกซับด้วยอ้อมกอดแห่งความคิดถึงจากคุณยายไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างได้เห็นหน้าคุณยายแล้ว
ก็ดีใจครับ
ไม่ต้องเสียใจ
ครับผม
วันนี้สิ่งที่เราได้ยินแล้วก็ หูเราไม่ฝาดแน่ๆคือ
ครับ
คุณยายยินดีต้อนรับ
ครับ
นะเชื่อว่าคุณแม่วันนี้ ถ้าเขาดูอยู่ ดูลูกชายคนนี้อยู่นะอยากบอกอะไรคุณแม่ไหม
ก็คิดถึงอยากกราบกับสักครั้งหนึ่ง ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอกันไม่เคยกราบกันเลย ครับ
วันนี้มันอาจจะไม่มีโอกาสได้กอดกันจริงๆแล้วเนาะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสพ้นโทษไปก็ไปกอดคุณยายแทนก็แล้วกัน
ครับผม
เชื่อว่าเขามองดูลูกชายอยู่ เขาอยู่ในใจพี่
ครับ
เสมอไม่ต้องห่วงว่า สังคมจะคิดยังไงหรืออะไรยังไงอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่วันนี้เราต้องพิสูจน์ตัวเอง
ครับ
ให้กับสังคมได้เห็นจริงๆแล้วก็หลังจากนี้สิ่งที่พี่ต้องสู้คือสู้กับใจตัวเองให้ได้พิสูจน์ตัวเองให้ได้
ครับ ครับ
วันที่เราพ้นโทษเราจะไปหาคุณยาย
ครับ
แบบไม่ตะขิดตะขวงใจ
ครับ
เนาะ แม่เขาหลังจากที่เต้ยเดินออกจากเขามาเขาก็แบบ แอบไปร้องไห้เพราะเขาเพิ่งรู้เหมือนกันเลยว่าลูกสาวเขาเสีย
ครับ
เขาก็ไม่ได้เจอลูกเขาเกือบ20 ปีเหมือนกันเขาไม่รู้
ใช่
ครับ
ทำไมลูกไม่กลับมาไง
ครับ
ก็มารู้ข่าวที่เต้ยไปแจ้งนั่นแหละค่ะ
ครับ
ไป
ขอบคุณครับ
สู้ต่อพี่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่ง รักนี้